เสน่ห์ของเขาก็คือ
ด่างสีชมพูนะผมว่า
ด่างสีชมพูใช่สาวๆชอบเยอะมาก
นี่เยอะสุดในขนอมแล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือบอนกระดาษต้นเล็กๆ
ใจถ้าใครสนใจต้นละเท่าไหร่ครับ
เริ่มจาก500แล้วนะคะมันจะชื่อว่ามงกุฎเยอะมากที่จำได้ก็คือชายชนใช่
ใช้โซน ไอ้นี้
อันนี้คือหน้ากากฟาโร
ฟาโร มันเท่าไหร่กว่าครับ
นางกวักด่างนะคะพี่อำพันธ์มีอยู่ต้นเดียวเพชรเมืองดาบใช่
ด่างด้วย เมืองดาบ แต่
อันนี้แหละ
มันเหมือนเอาเม็ดฝนน้ำนมนะ อำเภอขนอมครับมันใหญ่มากเลย
คอฟฟี่ครับนะคะ สามารถใส่น้ำใส่กาแฟได้เลยนะคะ เด่นอยู่ที่
ลาย
ลายของเขา แล้วมีอีกด้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนะคะอันนี้
ทำไมมันแวว
เห็นไหมคะดำนี่แวววับๆเลยอะค่ะ
วับ
ชื่อว่าแบ็คกริบเบิล
คือ ไม่ใช่ใช่ไหม
ปลูกพวกนี้แล้วก็บอกว่านำโชคบอนกระดาษด่างนะคะ
เรียกว่า
ชื่อว่าโหรามหาเพตราค่ะ คล้ายๆเรือหรือว่าคล้ายๆรองเท้ามันห่อ
อันนี้แปลกนะ มันเป็นพันธุ์ที่ใต้เหรอโอ้ โหนี่ข้างหลัง <laughs> เยอะจริง อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือ
อันนี้ตระกูลฟิโลนะคะ พวกนี้เจ้าหญิง princess ที่น้องยาย่าถือ แต่ว่าพี่อำพันธ์ถือมันไม่สวยเหมือนน้องยาย่าเนาะ แต่ว่าต้นไม้สวยนั่นแหละใช่
แต่มันก็คือมีราคาเหมือนกัน
ใช่
เราไม่สวยแต่เราถืออันนี้เราก็สวยขึ้นมาได้
ใช่
<laughs> อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้ไม่แพงอะนะคะ เริ่มจาก400 500 600 700 แล้วแต่นะคะ
โอ้จับต้องได้
จับต้องได้พวกนี้ไม่แพงอะนะคะ
สวยด้วยมันเสน่ห์มันคืออะไรครับ
มันเป็น เสน่ห์ของเขาก็คือ
ด่างสีชมพูนะผมว่า
ด่างสีชมพูใช่ สาวๆชอบ พวกนี้ก็เนื้อเยื่อนะคะ ที่พี่อำพันธ์เลี้ยงมาจนตั้งแต่เบบีอะตั้งแต่เล็กๆจนว่า
เห็น
เพราะว่าใจเรารักไงเราเลยรอได้ <laughs> ก็มาเรื่อยๆนะคะพวกนี้
ไอ้นี้ครับ
ก็คืออันนี้สตรอมแม่เขาอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาผ่านไป
เราไม่ ได้เจอต้นเมฆใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เจอต้นไหม
สตอมนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
สตรอมต้นนี้อะคะมีราคา 2,500 รวมส่งนะคะพี่อำพันธ์ขายไม่แพงนะคะ ถ้าว่าถึงสวนไม่รวมส่งให้หักค่าส่งออกไปเลยใช่
ค่าเดินทางค่า
<laughs> ใช่ใช่ อันนี้ก็ตระกูลฟิโลใบเลื่อยด่าง และใบเลื่อยสีทอง แล้วก็พวกฟิโลพวกอันนี้มาเบิลหรือเบอร์เบิลนะคะเยอะมาก
เยอะมากครับพี่พันธ์ นี่เยอะสุดในขนอมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ประมาณนั้นเนี่ยค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็คือก้านส้ม แต่ว่าก้านส้มนี่ลุ้นด่างเนาะ เราคิดว่าถ้าก้านส้มด่างนี่อาจจะพี่อำพันธ์อาจจะดวงดีเป็นเศรษฐีก็ได้
ถ้าใครมาซื้อตอนนี้ก็ไปลุ้นกัน
<laughs> ไปลุ้นกันจ้ะ
ต้นเท่าไหร่ครับไอ้นี้
อันนี้พี่เริ่มที่ 1,000 เองอะค่ะ ไม่แพง ไม่แพง
ผมว่าอาจจะด่างนะดูจากใบนี้
อาจจะด่างนะ ดูจากใบนี้นะ ถ้าด่างนี่ดวงดีมากเลยค่ะ
ดวงดีมาซื้อเลยมาซื้อก่อน
ค่ะ ใช่ พวกนี้ตระกูลฟิโลและอาโล แล้วก็อันนี้ก็ฟิโล อันนี้คือพาไรโช
นี่เลย สู้
ใช่พาริโซ
ด่าง
ค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมกันต่อมันมีไม้หลายไม้มีหลายไม้นะคะพวกนี้ก็เป็นไม้ที่เกาะเสา
โอ้เยอะมาก ไอ้เนี่ย โอ้นู่นข้างหลัง
ข้างหลังก็เยอะนะคะอันนี้ก็คือบอนกระดาษต้นเล็กๆถ้าน้องๆ
คือหน้าวัว นี้ ใจถ้าใครสนใจต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มจาก500แล้วนะคะไม่แพงพวกนี้ใช่
<laughs> ถูกมาก
ถูกมากเลยค่ะน้องๆจากที่ว่า ตอนนั้นราคาสูงน้องๆก็เหมือนกับว่า
อยากได้แต่ว่ายังจับ
อยากได้แต่จับต้องไม่ได้อะเนาะใช่อันนี้ราคาเบาหวิวเลยใช่
ต้องไม่ได้ตอนนี้ สามารถเม้งเอ้ยตรงขึ้นได้แล้วเม้งว่าเม้งภาษาใต้คือ
ใช่ คือตงมิง <laughs> ตงมิง
ตรง <laughs> ตรงเม้งภาษาใต้วรรณคำครับ ตรงเม้งเราตรงเม้งไม่ได้แต่ตอนนี้เราสามารถ
เดี๋ยวสามารถตรงทึ่งเร็วเนาะ <laughs> ใช่
<laughs> โอ้นี่บอนสี
อันนี้ก็บอนสีก็พี่อัมพันธ์ไม่มีไม่เยอะแต่ว่าก็พอมีสีแดงกับคนอื่นกับเขาน่ะนะ
มีไม่เยอะ พอมีแดงๆมากอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เหรอคะอันนี้พี่อัมพันธ์ว่ามัน
บับเบิ้ล ไม่ใช่
จะชื่อว่ามงกุฎรู้สึกว่าพอดีพี่อัมพันธ์จำไม่หมดเลยเยอะมากที่จำได้ก็คือชายชน
มงกุฎ ชายชน
ใช่
ไอ้นี้
อันนี้คือหน้ากากฟาโร
ฟาโร ต้นเท่าไหร่ครับไอ้นี้
อันนี้ถ้าเคยมาเอฟตอนนี้นะคะพี่อัมพันธ์ขอ 5,000 ถ้วนๆ
อ๋อได้ยินว่า500นี่
5,000 ถ้วนๆ
5,000
5,000 ถ้วนๆค่ะ
ตัวนี้ 5,000นะครับ
ค่ะ 5,000 5,000 ถ้วนๆไม่แพง
ไม้มีนาคตไอ้นี้ครับ
อันนี้ถ้าถามว่าพวกนี้ก็คือลูกเลมอนที่อัมพันธ์
เลมอนลามก้านสีน้ำตาลแยกได้แล้ว
ใช่ อันนี้พี่อัมพันธ์พามาเพาะชำไว้เผื่อลูกค้าต้องการที่เพาะชำพี่อัมพันธ์พร้อมส่งอันนี้นะคะก็พวกไหลมาตระกูลไหลมาใช่ใช่อันนี้ก็เบอร์เบิล
ไหลมาสีชมพู อันนี้เท่าไหร่ครับไหลมาสีชมพู
อันนี้ไหลมานี่ก็แล้วแต่ลายนะคะเริ่มจาก500จนถึง 1,000 เหมือนกันนะคะ
โอ้
อันนี้ถ้าถามว่านี้ก็คือตระกูลสีดำๆเหมือนกันแต่พี่อัมพันธ์พามาชำไว้เพื่อที่จะอันนี้ไม่ใช่อโลฮาอันนี้
อโลฮาไหมครับ
Diamond Head แต่ว่าถ้าว่าสนใจเดี๋ยวก็ต้องกลับไปดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราดูไม่ทั่วทีอะนะคะ
ต้นแม่ เยอะมาก
<laughs> ใช่ถ้าถามว่าอันนี้เนี่ยนะคะไม้ที่สวยเห็นไหมคะว่านอกจากมีหยักมีเสน่ห์แล้วเขายังมีลายด้วยเลยลายของเขาสวยเนี่ยถ้าพาไปเลื้อยสวยมาก
ให้มันเลื้อยตรงเหมือนตรงนี้ใช่ไหมตัวอย่าง
ใช่เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ด่างนะคะแต่อันนี้
ไม่ได้ถ้า ได้ฟอร์มนี้แต่ว่าลายด่างแบบนี้คือยิ่งมีเสน่ห์
ใช่ใช่ยิ่งมีเสน่ห์ค่ะอันนี้เราสามารถขยายพันธุ์โดยการตัดข้อนะคะนอกจากเพาะเนื้อเยื่อแล้วเนาะเราก็สามารถตัดข้อขยายได้พวกนี้นะคะอันนี้
อันนี้ครับดูบอนสีเหลา ชอบอะไรแดงๆ
<laughs> นี่อันนี้ก็ที่เห็นอยู่ก็ชื่อว่านางเหมยไม่แน่ใจนางเหมยนั่นเลยเนาะ
โอ้ไอ้นี้นี่ปล่อยไหมครับ
ปล่อยค่ะทุกต้นพี่อำพันธ์จะปล่อยหมดเลยไม่ว่าลูกค้าจะต้องเอฟต้นไหนจะปล่อยหมดเลยต้นไหนก็ได้ที่ลูกค้าชอบอันนี้หงสุวรรณ
ต้นเท่าไหร่ครับ ไอ้นี้เขาเรียกอะไรครับ หงสุวรรณโอ้สวยมาก
บอนสีหง
มีต้นเล็กไหมครับ
ต้นเล็กเหรอต้นเล็กไม่มี ต้นเล็กไม่มีต้อง
ต้นนี้ถ้าใครสนใจ
ถ้าใครสนใจตอนนี้ไม่แพงเท่าไหร่นะคะอยู่สัก 1,500
1,500
ประมาณนั้นแหละค่ะ
โอ้สวยแล้วมีต้นเล็กนี่
1,500 ต้นเล็กเนี่ยลูกค้ามารับไปหมดส่วนใหญ่เพราะว่าเขาสวยอะนะอันนี้ก็คือบอนตัวนี้นะคะ
สวย คือต้น
ใช่อันนี้คือเล็กๆตอนเล็กเป็นอย่างนี้เลยนะคะแต่พอโตขึ้นเขางามมากลูกไม้นี่คือเขาเรียกว่าผสมกันเองแต่ชื่อไม่ได้เป็นทางการใช่ยังไม่ตั้งชื่อใช่แต่สวย
ลูกไม้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อทีไม่ได้ตั้งชื่อเป็น เอาพันธุ์นู้ผสมกับพันธุ์นี้ได้อีกพันธุ์หนึ่ง
ใช่ ใช่แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้จดเป็นลิขสิทธิ์ใช่
ยังไม่จดชื่อที
ยังไม่จดชื่อใช่
ชื่อไม้เนาะ
อันนี้ละถ้าต้นแม่เนี่ยนะพี่ให้ดูเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูบอนสีอย่างที่เห็นว่าบ้านพี่อัมพันธ์ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังมีสีแดงให้ดูอยู่นะคะมีแดงๆเหลืองๆอันนี้เขาเรียกว่านางกวักด่างนะคะพี่อัมพันธ์มีอยู่ต้นเดียวนะเพราะพวกนี้รู้สึกว่าโตช้าแล้วก็เขาเรียกว่าให้หน่อช้าลูกหลานช้ามากพี่อัมพันธ์เลยก็ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากรอให้เขามีหลานนะคะ
มีแดงๆให้ดูนี่ครับ กวัก ด่างด้วย ให้ลูกหลาน ชื่ออะไรครับตัวนี้
ชื่อจัมโบ้
เจ้าของ
ลงเลยลูกลง
อันนี้กี่เดือนครับตัวนี้
5 เดือนประมาณ 5 เดือนกว่าแล้ว
5 เดือน อันนี้ขายไหมครับ
<laughs> ที่เด่นและสวยไฮไลท์น้องโมจิโต้โมจิโต้เนี่ยนะคะเห็นไหมคะว่าแขนงของเขาเนี่ยพี่อำพันธ์ขุดไปหลายรอบแล้วนะคะแล้วก็ขายไปหลายรอบแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าลูกค้าที่มาเห็นอ่ะมันสวยมันน่าดูมันเด่นลายจุดๆเยอะรูจุดดำๆมันเยอะพี่อำพันธ์ก็ขายแล้วก็
นี่ โต้
แซะขายนะคะแล้วก็
หนึ่งต้นเท่าไหร่กับโมจิโต้
หนึ่งต้นก็ตอนนี้พี่อำพันธ์ขายเริ่มจาก 2,500 ถึง 3,000 4,000 5,000 ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ตกลงกันต้นเล็กต้นใหญ่นะคะค่ะอันนี้ก็ถ้ามองไปอีกก็เป็นบอนนาไทยอันนี้ของไทยด่างใช่ด่างนะคะเขาชื่อว่าเพชรเมืองดาบอันนี้เพชรเมืองดาบใช่อยู่อย่างนี้
ต้นเล็ก โอ้ เมืองดาบ เสน่ห์ของมันคืออะไรครับ
เสน่ห์ของมันก็คือนะคะเป็นบอนด่างที่ลายใช่ <laughs> ใช่อันนี้ของไทย
อิมพอร์ต จากเมืองไทย เพชรเมืองดาบครับ
ค่ะ ใช่เพชรเมืองดาบค่ะ
ไอ้นี้มีลูกยังครับเผื่อใครสนใจ
อันนี้ก็ถ้าว่ามีลูกแล้วก็อยู่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้เขาเรียกว่าพี่กับน้องกับไว้ลาวาแต่ชื่อว่า มออีซันไรค่ะ
มออีซันไร
ใช่มออีซันไลค่ะมออีซันไลเนี่ย
<laughs> ข้างหลังเล่นกับพี่เดย์เลยครับ
จะมองอีกทีก็คล้ายๆกับลาวาแต่ว่าคล้ายนะคะไม่เหมือนกัน
จุดเด่นจุดต่างของมันที่ว่าต่างจากไว้ลาวาคือ
จุดเด่นจุดต่างก็เพราะว่าที่ลำต้นไว้ลาวาถ้าเรามองแล้วต้นจะเป็นสีแดงหรือสีออกแดงๆอันนี้สีเขียวๆขาวๆนะคะถ้าไว้ลาวาดูความต่างของเขาว่าสีต้นไม่เหมือนกันนะคะสีต้นไม่เหมือนกัน
อันนี้ราคาต้นเล็ก
ราคาต้นเล็กเริ่มจาก 1,000 2,000 3,000 5,000 จนถึงถ้าเป็นแม่อย่างนี้ยกแม่ไปก็ได้แต่ราคาเดี๋ยวเราคุยกัน
5,000 ไม่
ราคาก็ดีอยู่นะคะคุยหลังไมค์ได้แล้วก็อันนี้มองไปอีกใกล้ๆ
มิลกี้เวย์
Milky Way ใช่ อันนี้แหละ
มันเหมือนเอาเม็ดฝนน้ำนมนะ
ใช่เหมือนน้ำนมมิลกี้
มิลกี้เวย์แปลว่าทางช้างเผือก
ใช่ใช่ milk ก็คือนมอ่ะนะ อันนี้ก็คือให้หน่ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วรุ่นก่อนพี่อัมพันธ์ก็ขายไปหลายรุ่นแล้วนะขาย
เหมือนต้นนี้ถ้าใครอยากขายจองไว้ที่ไว้
จองไว้ใช่จองไว้ได้
ที่ไม่ที่จองไว้ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 5,000 จนถึง 10,000
ต้นเล็ก
ต้นเล็กก็เริ่มจาก 5,000 เนื้อถ้าหน่อข้างๆนู้นก็ 5,000 นะคะแต่พี่อัมพันธ์ต้องเลี้ยงให้แข็งแรงและส่งลูกค้านะคะ
พันแล้ว
เพราะเราต้องดูแลลูกค้าด้วย
โอ้ทำไมมันเป็นสีแดงครับไอ้นี้สะดุดตามาก
อันนี้ สีตัวนี้มันเป็นไวลาวานะคะ แต่ว่ามันอาจจะแก่เนาะเพราะว่ามันมีดอก
แต่ มันกัดสีนะครับออกเป็นสีแดง
ใช่มันกัดสีใช่มันกัดสี
อ๋อแยกได้แล้วก้านคนละแบบกัน
ใช่เมาอิสลายก็คือน้องดูให้ดีนะคะ
ไอ้นี่ก้านแดง
ว่าก้านสีเขียวกับก้านสีนี้ไม่เหมือนกันเลย
ก้านสีแดงคล้ายกันพี่น้อง
ใช่
ต่างกันที่ก้าน
ใช่ต่างกันที่ก้านค่ะก้าน
โอ้ไอเนี้ยครับลายนี้คือ
เสือพลานมันเป็นไม้ที่
ไวลาวานี้เดี๋ยวไวลาวาต้นเท่าไหร่
ไว้ลาวานี่ก็เริ่มจากหน่อหรือแขนงนะคะ ก็ 2,000 3,000 4,000 แล้วแต่
เดี๋ยวนะ สังเกตมันคืออะไรครับไอ้นี้คือการผสมพันธุ์เหรอ
อันนี้คือการผสมพันธุ์ของพี่แล้ว แต่ว่าพ่อเขาอาจจะไม่เด่น เพราะว่าพ่อเขาดอกบานไม่พร้อมกันเลย ก็ต้องเอาตัวที่ไม่เด่นมาผสมนะคะ ดอกนี้เดี๋ยวพี่อำพันธ์จะส่งจะผสมคืนนี้นะคะ ก็
เสียดายจังอ๋อมันต้องผสมกลางคืนเลย
ใช่ผสมกลางคืนเดี๋ยว
อยากทำคลิปจังที่จริงการผสม
อยากทำคลิปเราหันมาด้านนี้นะคะ ที่ตรงกันข้ามก็
โอ้บอนกระดาษด่าง
ใช่อันนี้เพชรเจ็ดอันนี้เพชรเจ็ดสี
ไอเนี้ย เพชรเจ็ดสีโอ้ไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นต้นนี้
ใช่ สวยใช่ไหมคะ
จุดเด่นมันคือ
จุดเด่นของเขาเหรอ
กระดูดสีเหลืองแล้วก็เป็นด่างตึ๊ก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 ก้านเหลืองก้านแดง
ใช่ ใช่ อุ้ย สวยมาก
เพชรเจ็ดสีนี่ราคาต้นละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ป้าอำพันธ์จะขายอยู่ที่ประมาณสัก 15K หรือ 15,000 ค่ะ
15K ครับเพชรเจ็ดสี
แต่ถ้าจะรับกันจริงๆ เดี๋ยวต่อหลังไมค์ได้เนาะคุยกันหลังไมค์ได้
ส่วนนี้คุยง่ายครับ
<laughs> ก็มีอีกเยอะแยะ มีบอนกระดาษด่าง นี่ทั้งลูกทั้งหลานเต็มไปหมดเลย
อันนี้ก็ตกต้นละ500 ใช่ไหมครับ
ด่างแบบไหน เริ่มจาก 500 นะคะ แล้วก็ถ้า สวยๆ แบบนั้นก็อีกราคาหนึ่งนะคะ
ไอ้นี้ครับ <laughs> สะดุดตา
อันนั้นไม้แปลกเหมือนกัน ไม้เล็บครุฑใบหยิก
แสดงว่ากินได้ใช่ไหม
กินได้ใบหยิก เล็บครุฑใบหยิก อันนี้มันเป็นไม้นำเข้านะคะ ที่มันมีความโดดเด่นเหมือนกับเขาเรียกว่ากอใหญ่อะ
เหมือน ตัวใหญ่
กอใหญ่เบอร์เริ่มนี่ยังใหญ่กว่านี้อีกนะคะใบลายเขาสวยเขาชื่อว่าอิมพีเรียนเป็นไม้นำเข้านะคะ
ดำ
แต่ว่ามันสวยพี่อำพันธ์เลยชอบต้องเอามาของมันต้องมี
ของมันต้องมี
<laughs> ของมันต้องมีตอนนี้ก็เริ่มให้หน่อแล้ว ถ้าใครอยากได้อิมพีเรียนเดี๋ยวพี่อำพันธ์จองหน่อไว้ได้เนาะ <laughs> เพราะว่านี่โตกว่านี้ได้อีกแต่ต้องให้กระถางหรือว่าลงพื้นดินไปเลย
รู้ว่าพอโตสุดมันจะเข้าไหนนะตอนพีคนะ
โตกว่าสูงกว่ากลุ่มเราสูงกว่าผัวพี่อำพันธ์แน่เลยนี่บอน อันนี้บอนนาด่างเหมือนกันบอนนาด่างเหมือนกันอันนี้ชื่อยังไม่ได้ตั้งนะคะแต่ว่ามันเป็นของภาคกลางไม่ของภาคใต้
ชื่อว่า มันด่างแบบ
ได้มาจากใช่มันด่างเขียวด่างเหลืองมันไม่ได้ด่างขาวเพชรเมืองดาบนี่มันจะด่างขาวอันนี้
ด่างเขียว อันนี้โซนอะไรแล้วครับเนี่ย
พวกนี้กลุ่มอโล
อโลคาเซีย
ใช่ อันนี้นาคราชดำ
ไม้ไทยเหรอ
นาคราชดำไม้ไทยนี่ไม้ไทยตัวนี้ไม้ไทยอันนี้
ไม้ไทย ต้นละเท่าไหร่ครับ
ต้นหนึ่งก็อยู่ที่พันต้นๆหรือพันนิดๆมันนั่นนะคะ
ซื้อชื่อมันเพราะนะซื้อไว้เสริมฮวงจุ้ย
มันเป็นไม้มงคลไหมพิมพ์ก็ไม่แน่ใจ
ไม้มงคล
<laughs> ตรงนี้ก็เป็นสวนดงหน้าวัวนะคะไม้ตัดดอกของสวนพี่อำพันธ์พี่อำพันธ์ขายต้นขายดอกดอกนี้มีหลายสีนะคะต้นหนึ่งอะคะมันเริ่มจาก50 บาท
หน้าวัว เยอะมาก ต้นละเท่าไหร่ครับ ดูสีสันครับ
ใช่แต่ถ้าดอก
เหมือนพลาสติกเลย
นี่ของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะ <laughs> ของจริงนะไม่ได้ของปลอม
สวยมาก ดูแบบแดงแบบ
อันนี้ปลูกเพื่อตัดดอกขายค่ะใช่มีพ่อค้ามารับถึงสวนไม่พอค่ะเท่าไหร่ก็ไม่พอปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่า
เจ็บมาเลย อ๋อปลูกไว้เพื่อตัดดอกขายใช่ไหมดอกสด
ใช่แต่ถ้าใครต้องการต้นหรือว่าทั้งต้นทั้งดอกพี่อำพันธ์ชี้ต้นไหนก็ยกก็ขายเหมือนกันค่ะขายเหมือนกัน
ยกต้นนี้ต้นละเท่าไหร่ครับอันนี้
เริ่มจากต้นเล็กๆนะคะ50 บาทจนถึง200 300ค่ะอันนี้ตัดได้แล้วนะคะเพราะว่าเกสรอยู่ครึ่งแบบนี้ก็ตัดได้แล้วค่ะเนี่ยแบบนี้ก็ตัดได้แล้วค่ะไปดู เนื้อเยื่อแดง
โด
อินโด อันนี้เปิดอนุบาลแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเพราะว่าเปิดฝานะคะ
โอ้เรียงรายครับ
ใช่
อันนี้คือถัดมาจากที่ตู้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
พอเรา ใช่ถัดมาจากที่ตู้เมื่อกี้เมื่อตู้ที่ตู้เมื่อกี้นะคะเรายังครอบฝาอยู่ใช่ไหมคะแต่อันนี้เราไม่ครอบเราเปิดแล้วให้เขาโดนอากา
3 เดือน นี่เป็นเจ้าแรกในจังหวัดนครไหมครับที่ว่าเพาะเนื้อเยื่อได้
ศธรรมชาติ อันนี้ก็มีคนเก่งๆหลายคนนะคะแต่ว่าลูกชายพี่ก็เริ่มหัดแต่ว่าเห็นว่าไปได้เราก็ทำอย่างต่อเนื่อง
โอ้เป็นหนึ่งในนั้น
<laughs> เป็นหนึ่งในนั้นด้วยใช่ใช่ใช่คนเก่งก็มีอยู่หลายคนแต่ว่าเราก็อยากเก่งด้วยเราก็ต้องเรียนรู้อะนะคะพอมันเป็นแบบนี้เราก็เปิดให้เขาดูโดนอากาศข้างนอกใช่ไหมคะมี2ต้นก็มี3ต้นก็มีเดี๋ยวเราก็ต้องแยกอีกทีนึง
<laughs> เป็นหนึ่งในคนเก่ง
แดงอินโดแต่ทำไมไม่แดงเหรอยังไม่แดงนะคะเพราะว่าใช่ต้องให้เขารับแสงเต็มที่ให้เขาแข็งแรง
ยังเป็นต้นอ่อนก่อน ยังไม่โตเต็มวัย
แล้ว ใช่ยังไม่เต็มวัยเลยนะคะเขายังเบบีเดี๋ยวเราสักพักพี่อำพันธ์ก็จะคัดตัวที่สวยๆที่แดงๆให้ขายให้กับลูกค้ารอติดตามได้นะคะเพราะว่าเราจะขายในราคาย่อมเยาให้กับลูกค้าเลยค่ะเพราะเราผลิตได้เองแล้วก็ผลิตได้เยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วเห็นไหมคะว่าพี่อำพันธ์ทำเพื่อประดับบ้านประดับสวนเพื่อให้เราสวยงามให้เรามีความสุข
ขายไม่ได้เราก็โชว์ได้
ใช่เราขายไม่ได้แต่เราบายใจเพราะพี่อำพันธ์ใจสบายไง
มีความสุข อืม
<laughs> <laughs> อันนี้เป็นต้นทุนอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าต้นนี้พี่อัมพันธ์ขายไปแล้วนะคะมีลูกค้ามาซื้อไปแล้วเมื่อเช้าแต่ว่าที่ยังอยู่เพราะพี่อัมพันธ์จัดส่งพรุ่งนี้ต้นนี้ก็ขายไปแล้วแล้วก็มีต้นนี้กับอีกต้นหนึ่งสีดำขายไปแล้วเห็นไหมคะว่าถ้าเราทำให้สวยยังไงเราก็ขายได้อันนี้ต้นนี้พี่อัมพันธ์ขายแล้วนะ
ขายแล้วครับ
ต้นนี้ ถ้าไม่มีถ้าใครจะรับต่อพี่อัมพันธ์ก็ขายให้ค่ะแล้วก็กลับมาต้นนี้อันนี้ก็ขายแล้วด้วยเดี๋ยว
เมจิก
ใช่นี่ Black Magic เห็นไหมคะสีดำๆเนี่ยสีดำๆนี่เหมือนมีมนต์ขลังเลยนะคะเหมือนมีเสน่ห์
มันมีขลัง
ใช่ลูกค้าบางคนจอดแล้วก็ถอยมาอีกโอ้ยมันมีสีดำเยอะเนาะสวยใช่
มันสวย <laughs> มันสะดุดตาบอกกับ
บางคนมาชมแล้วก็อดใจไม่ไหวถอยโอเคถอยไปบ้านเห็นไหมคะว่าอาชีพที่เราทำอยู่ตรงนี้สร้างงานสร้างรายได้การลดการว่างงานนะคะหลายๆคนที่กำลังมองหาอาชีพหรือเป็นอาชีพสำรองหรือว่าเป็น งานอดิเรกนอกจากสร้างให้เป็นรายได้แล้วก็ยังได้สบายใจและมีความสุขอันนี้พี่ในอัมพันธ์ขอแนะนำนะคะว่าเรานอกจากว่ากินไม่ได้เราไม่ต้องพูดถึงนะคะแต่ถ้าเราได้ความสุขเราก็ได้บรรยากาศได้กัลยาณมิตรเหมือนกับที่พูดนั่นแหละนะคะได้ความสุขให้คนที่พบเห็นด้วยข้อสำคัญคนที่มาเยี่ยมเรา
เราก็มีความสุข
เราก็มีความสุขนะคะ
คนที่มาเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขอีกชั้นหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเพราะว่าการเห็นคนอื่นมีความสุขทำให้เราเจ้าบ้านอะนะคะรู้สึกสังคมมันน่าอยู่เนาะสังคมมันดีมันความสุขเนี่ยคนเรามันก็ตอบโจทย์ได้ว่าอาชีพที่เรามาเนี่ยตัวพี่เองนะ
<laughs> จริตของเรา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่อำพันธ์ขายกาแฟด้วยนะนี่ต้องกาแฟถ้าใครต้องการปลูกกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าถ้าถามว่าอาราบิก้าเป็นลูกไหมภาคใต้เป็นนะคะพี่อำพันธ์ต้องพาไปดูได้แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะรกหน่อยนะ
<laughs> โอ้ อ๋ออยู่ในสวนด้วยใช่ไหม
แล้วไม่ใช่ช่วงอยู่ในสวนข้างในเรามี
ต้นละเท่าไหร่ครับไอ้นี้
จริงๆแล้วถ้าอยู่ที่สวนก็แค่10 บาทหรือ15 บาทแล้วแต่ถ้าพี่ส่งนี่ก็15
อืม
บาทแต่ถ้ามาถึงสวน10 บาทก็ได้ไม่แพงไม่แพงถ้า
น่าสนใจมากครับ
น่าสนใจนะคะถ้าใครมีเปิดร้านกาแฟเอาไปปลูกให้รอบบ้านคั่วกาแฟเราบดกาแฟเราขายเองมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกันนะสร้างจุดเด่นให้เราไม่ต้องรับคนอื่นมาเราผลิตเองปลูกเองกินเองขายเองเลยค่ะพวกนี้ก็คือโคโลอีกนั่นแหละมาเจอหันไปทางไหนก็ลายลายด่างๆเนาะ
โอ้นึกว่าบอนสี
โคโลค่ะอันนี้ก็ ด่างใบแต่หันไปด้านนู้นก็คือด่างต้น
ด่างต้นอ๋อ
ด่างต้น
จุดเด่นนะครับ
จุดเด่นของเขาก็คือด่างก้านนะคะด่างก้านด่างก้าน
ก้าน ตัวนี้ด่างที่ใบ
นี่ด่างที่ใบ มาขนอมชาวขนอมก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวและน้องๆทุกท่านเลยนะคะที่มาเที่ยวขนอมเพราะว่าขนอมเรามาพัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวกันนะคะ
ครับ
เพื่อจะ ให้นักท่องเที่ยวมีความสุข
เป็น เปิดเศรษฐกิจ
ใช่จับจ่ายใช้สอย
ให้เงินสะพัดมาจากอำเภอขนอมเยอะขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากซื้อไม้ที่ราคาสวนไม่มีส่งก็แวะมาที่สวนพี่อำพันธ์ได้
ให้ ได้ครับผม
แล้วอยากรู้ว่านี่ป้ายนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจนี้พี่อำพันธ์ทำยังไงครับ
อ๋อนอกจากพี่อำพันธ์เป็นไม้สวนไม้ประดับพี่อำพันธ์นั่นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพี่จดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็คือการสนับสนุนของหน่วยงานของเกษตรนะคะเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดก็คือจะเป็นคนดูแลในเรื่องกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะแล้วพี่ก็ตั้งชื่อว่าคนรักเกษตรเพราะว่าคนรักเกษตรของพี่ก็คือรักสวยรักงามรักเกษตรทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่ไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับไม้ยืนต้นไม้เตี้ยเรี่ยดินพี่อำพันธ์มีหมดเลยนะคะเพราะเราทำเป็นสวนชมรมเราทำเป็นสวน
นี่ รับวิสาหกิจชุมชน ปลูกทุกอย่าง
ใช่เราปลูกทุกอย่างแล้วเรายังมีสมาชิกที่จดตั้งกลุ่มเพื่อที่จะพัฒนาในด้านอาชีพเพราะพี่อำพันธ์ไม่ได้ทำอยู่คนเดียวนะคะไม้ประดับเราก็มีเพื่อนๆในกลุ่ม
เพื่อนๆทำด้วย
ที่ผลิตด้วยใช่ผลิตไม้ประดับไม้สวยงามและด้านการแปรรูปด้วยนะคะเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าหนึ่งหน้าสมมุติว่าถ้าเป็นช่วงฤดูทุเรียนผลิตทุเรียนฤดูมังคุดพี่อำพันธ์ก็กับสมาชิกก็กวนมังคุดหรือผลิตมังคุดค่ะมีการแปรรูปด้วยนะคะ
โอ้มี การแปรรูปผลไม้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการจะมาติดต่อสวนพี่อำพันธ์นี่ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
อ๋อของพี่อำพันธ์นะคะก็ติดต่อทางด้านเบอร์โทรก่อนนะคะ 0846289397 หรือ Facebook อำพันธ์ใจสบายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
แอดพี่อำพันธ์มาได้แล้วก็ทักเฟซได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็มาเที่ยวที่สวนพี่อำพันธ์ที่อำเภอขนอมนะครับได้ความรู้มากมายครับเจอไม้พันธุ์แปลกๆเยอะมากครับที่ชอบก็คือมหาเพตราแล้วก็ไฟไม้พันธุ์อื่นๆเยอะมากเลยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อำพันธ์ครับที่พาพวกเรามาเปิดสวนครับพี่อำพันธ์ฝากถึงคนรักต้นไม้ยังไงบ้างครับกับช่องนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ฝาก ติดตามของบ้านสวนอำพันธ์ของอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะเพราะเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและก็ทางทะเลที่สวยงามนะคะขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านที่สนใจอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชมาชมนะคะว่าเมืองขนอมของเรามาดูกับตานะคะว่าเราสวยจริงๆและชาวขนอมก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความรู้สึกยินดีต้อนรับเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเรานะครับได้เพจ Channel ครับทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook นะครับอย่าลืมนะครับเจอกันอีกทีทุกวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ